เรามาดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับสามารถทำคาปูชิโน่นะครับหรืออเมริกาโน่นะครับได้หรือเปล่านะครับแล้วก็รสชาติมันดีไหมเดี๋ยวเราตามไปรีวิวกันนะครับ อร่อย สวัสดีครับปาล์มเองครับวันนี้ปาล์มพามาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับแต่ว่ากล่องมันใหญ่มากเลยปาล์มก็เลยขออนุญาตแกะออกมาวางไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวไอ้เจ้าตัวเครื่องชงกาแฟสดนะครับ ของยี่ห้อ Duchess นะครับ รุ่น CM 4200 นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยที่เขาให้นะครับก็คือ1เครื่องครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมของเขาก็คือก้านชงนะครับแล้วก็ บาสเกตก็คือแบบ1ช็อตแล้วก็2ช็อตนะครับให้มา2อันนะครับแล้วก็ ที่ตักกาแฟ รวมถึงเป็นตัว เทมเปอร์ ด้วยลืมไฮไลท์บอกไปนิดนึงนะครับว่าเจ้าก้านชงเนี่ยครับเป็นขนาด 51 มิลลิเมตรนะครับถ้า search หรือว่าอยากจะซื้ออุปกรณ์เสริมใดๆก็จะเป็น 51 mm เนาะส่วนเจ้าอุปกรณ์เสริมก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันเนาะว่ามีอะไรบ้างเจ้าตัวเครื่องแล้วนะครับเป็นเครื่องที่ทำกาแฟสดเนาะก็จะมีปุ่มตอนนี้อยู่3ปุ่มนะครับก็คือปุ่มทำ steam นมนะครับ ปุ่มทำกาแฟ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับอันนี้เป็น manual หมดเนาะก็คือ ถ้าจะ steam นมก็ไม่ได้มีวินาทีก็คือเปิดก็คือเปิดแล้วก็อยากปิดก็กดอีกทีนึง ปุ่มทำกาแฟก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็มีตัวเจ้าเกวัต ก็สามารถดูอุณหภูมิได้ตลอดเวลาเลยนะครับว่าตอนนี้เครื่องมีอุณหภูมิยังไงบางทีเราซีเรียสเรื่องกาแฟต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมคือ 91-97 องศาก็ดูตรงนี้ได้นะ ถัดมานี่ก็คือ วาล์ว steam นมนะครับก็คือปรับเบาปรับหนักได้ตรงนี้นะครับแล้วก็คือก้าน steam นมเนาะ ซึ่งก้าน steam นมสามารถ steam นมก็ได้หรือว่าจะดึงน้ำร้อนมันออกมาจากตรงนี้ก็ได้นะ ที่รองน้ำนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยมันจะมีที่รองน้ำเป็นแบบนี้เนาะแล้วเมื่อไหร่ที่น้ำล้นเนี่ยตัวสีแดงมันก็จะ ลอยขึ้นมาทำให้เรารู้ว่าเอ้ยน้ำมันจะเต็มแล้วนะ ดูได้ตรงนี้เลยนะครับส่วนสุดท้ายของเจ้าตัวนี้ก็คือที่เก็บน้ำนะครับเป็นแท้งอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งแท้งตัวนี้จุน้ำได้ 1.5 ลิตรนะครับทำเอสเปรสโซ่ช็อตนั่นแหละก็จะมีแรงดันประมาณ 15 บาร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้มันดึง crema ออกจากกาแฟเราได้ไหมนะครับมัน steam นมแล้วมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้านี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตามไปดูกัน อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องเติมน้ำร้อนก่อนนะครับ ก็เติมน้ำร้อนง่ายมากก็คือเปิดตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย หลังจากเราเตรียมน้ำเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อที่เรากดปุ่มแล้วเนี่ย ไฟสถานะต่างๆว่ากาแฟพร้อมหรือยังเนี่ยจะใช้เวลา กี่วินาทีหรือกี่นาทีครับ ลองดูกันครับ เห็นม่านวัดไหมครับมันก็จะอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆจน ได้ อุณหภูมิน้ำที่เราต้องการนะครับ พร้อมแล้วนะครับประมาณ1นาทีนะครับเราก็จะได้น้ำอุณหภูมิที่เราต้องการ ขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็จะเตรียมกาแฟนะครับ ก็จะใช้ก้านชงตัวนี้นะครับบวกกับเจ้าบาสเกตปาล์มใช้ one shot เนาะซึ่ง one shot ตรงนี้ครับ ถ้ามองเห็นในกล้องเนี่ยนะครับ มันจะมี เขียนบอกว่า max นะครับก็ กาแฟห้ามเกินขีดนี้นะถ้าเกินขีด max ตรงนี้ครับมันจะไม่สามารถยัดเข้าไปในเครื่องแบบสนิทพอดีอันนี้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับอุปกรณ์ที่เขาแถมมาในกล่องกันนะครับก็คือก้านชงกาแฟนะครับก็
มาเรามาดูเจ้า
51 mm เนาะระวังให้ดีถ้าจะซื้ออุปกรณ์เสริมใดๆสำหรับก้านชงอันนี้นะครับใช้ 51 mm ก็คือ 51 มิลลิเมตรนะครับ ปาล์มใช้เจ้าบาสเกต one shot เนาะก็มันจะมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ยนะครับเราก็ใส่ให้ตรงล็อกตรงนี้นะครับมันจะเข้าไม่งั้นมันจะไม่เข้า นะครับเอาให้ตรงล็อก หมุนมันนิดนึงก็ได้นะครับตอนที่เราเคาะมันออกเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็ใส่กาแฟลงไปเลย ในการใส่กาแฟลงไปครับเขาจะมีก้านแถมมาให้เนาะว่าเป็นที่ตักกาแฟนะครับ แล้วก็ที่ เทมเปอร์ ก็คือ ทำให้เจ้าตัวกาแฟเนี่ยเรียบเสมอกันพอเรา ไปสกัดกาแฟหรือไปทำเอสเปรสโซ่เนี่ยครับน้ำมันก็จะไหลลงมาพอดี ซึ่ง sizing ที่ปาล์ม ทานทุกเช้าเนี่ยนะครับมันมีแค่เนี้ยกาแฟ ก็คือ1ช็อต การใช้ ช้อนที่แถมมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับปาล์มไม่ได้ใช้กาแฟบดด้วยปาล์มคิดว่ากาแฟบดเนี่ย มันเมื่อไหร่ที่มันโดนออกซิเจนหรือความชื้นเนี่ยมันทำให้อโรมาของกาแฟมันไม่ค่อยดี นะครับปาล์มก็ต้องบดใหม่ทุกวันทุกเช้านะครับ ก็ คิดว่ากลับไปใช้ช้อนกาแฟแบบเดิมนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ เราก็ตักลงไปเลยนะครับตอนตักก็ต้องระวังหน่อยแหละเพราะว่า มันจะหก ก็ต้องละเมียดละไมนิดนึงซึ่งปามไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยปามก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าตัว Dosing นะครับ ถ้าใครอยากจะไปซื้อตามก็หา dosing ที่ AliExpress มั้ง Lazada กับ Shopee ไม่เห็นเนาะก็ลองหาดูนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าก้านชงเรา 51 มิลลิเมตรก็ซื้อให้ตรงสเปคนะครับ มันจะทำให้เราง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้น เสร็จแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามี dosing แล้วเนี่ยเราจะมีท่าที่คนไม่มี dosing ทำไม่ได้ก็คือถ้าเคาะ พอเคาะแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆก็ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเราเคาะเนี่ยมันอาจจะกระจุยกระจายได้ ก็ถ้าให้แนะนำก็เป็นปั๊มก็ซื้อ100 กว่าบาท ขั้นตอนถัดไปก็เสร็จแล้วนะครับในการเตรียม จากนั้นก็จะต้อง ใช้ tamper กดให้มันมีความเรียบสนิทนะครับ ซึ่งถ้าใช้ tamper ตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก ถ้าตามที่ ผู้เชี่ยวชาญหรือหนังสือเขาบอกเนี่ย ถ้าจะใช้ tamper เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีแรงดันประมาณ 50 ปอนด์นะครับ ก็แนะนำอีกว่าควรจะต้องมี tamper นะครับ 51 มิลลิเมตรนะครับ ก็ลองไปซื้อดูนะครับ ที่ไหนก็ได้ Shopee Lazada AliExpress ก็ได้นะครับ ก็ tamp ลงไปเลย พอ tamp ปุ๊บเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า ขีด max เนี่ยนะครับ ขีด max ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ห้ามเกิน ถ้าเกินแล้วเนี่ยใส่เครื่องไปเนี่ย มันจะบิดไม่ค่อยได้นะครับ มันจะบิดแล้วมันจะดูแน่นว่าเอ้ยเกลียวมันเสียหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่ มันแน่นเกินไปก็คือปริมาณกาแฟเราโอเวอร์จากการชงเกินไปนะครับ กลับมาเมื่อเรา เตรียมกาแฟเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเริ่มชงกาแฟกันนะครับ ก็คือใส่ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดูให้ตรงล็อกเนาะ แล้วก็บิด นะครับ บิดให้ล็อกได้ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ล็อกได้เนี่ย มันก็จะตรงแบบนี้ นะครับ ใช้ แก้วช็อตหรือแก้วกาแฟเล็กๆที่เรามีนะ วางเอาไว้นะครับ แล้วก็ สกัดกาแฟได้เลย เดี๋ยวเรามาดูครีม่ากัน ว่ามันจะมีเยอะมีน้อยยังไงสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ ก็สามารถ สกัดกาแฟแล้วก็มีครีม่าพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยแหละ ครีมาสวยงามมากครับ เมื่อเราได้เอสเปรสโซ่ช็อตแล้วนะครับ เราก็ แค่เพียงแค่ เตรียมน้ำแข็งสำหรับทำ ไอซ์อเมริกาโน่ปามก็ใช้แก้วที่ปามใช้ทุกวันนี้แหละก็คือเจ้าแก้วน้องกุ๊กไก่ นะครับ ก็ ใส่มันลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำปริมาณที่ ชอบนะครับ ซึ่งกาแฟปามสกัดมาแบบโอเวอร์แล้วแหละ มันก็จะเจือจางนิดนึง นะครับ ก็เพียงแค่เติมน้ำเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้อเมริกาโน่ทุกเช้าให้เราดื่มกัน ซึ่งกลิ่นรสเนี่ยมันถือว่ามันออกมาแบบ โอเคน่ารักเลยแหละ ตามราคามัน 2,790 บาทเนาะ ถ้าให้แนะนำว่ายังไม่มีเครื่องชงกาแฟก็ซื้อไปเถอะ 2,790 บาท หรือว่า ไปหาโปรดีๆแบบเพื่อนปาล์มนี่ก็คือ 2,500 บาท ทุกอย่างคือรวมส่งแล้วนะ ถือว่าดี ก็หาเมล็ดกาแฟที่ชอบนะครับ ปาล์มชอบโคลัมเบียกับเอธิโอเปีย มันก็จะช่วงนี้ก็จะอินอยู่ 2 ตัวนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองชง ลาเต้เย็นกันเนาะว่ารสชาติลาเต้เย็นมันจะเป็นยังไงนะครับ steam นมแล้วนมมันจะสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามว่าคุ้มไหมสำหรับเครื่องนี้นะครับปามว่าคุ้ม 2,790 บาท ถึงปามจะซื้อแพงกว่าเพื่อน 290 บาทก็เถอะปามคิดว่าคุ้มแล้ว เราได้ทั้ง อเมริกาโน่เนาะ กุ๊กไก่เนาะแล้วก็ได้ คาปูชิโน่เย็นนะครับ แบบพี่หมีน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับปามว่าคุ้มแล้วสำหรับเจ้าตัว Duchess CM 4200 ซึ่งจะทำอเมริกาโน่ก็ได้ ซึ่งจะทำกาแฟที่ เราอยากได้ตามสูตรไหนก็ได้ปามคิดว่ามันน่าจะทำได้หมดแหละ ปามคิดว่าคุ้มค่าในการซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาก ยังไงปามฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ปามด้วยนะครับ ให้กำลังใจปามด้วยแล้วเดี๋ยวปามจะหาอะไรมารีวิวให้อีกนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ